ตัวนี้เป็นตัวเบรก เป็นน็อต3ตัวนะครับพิเศษน็อต3ตัวเลยตัวนี้เคียวหัวคนป่า ตัวนี้เป็นใบสปริงคาร์บอนเปิดคมจากโรงงานไปถึงสามารถใช้งานได้เลย เป็นเคียวคาร์บอนเปิดคมจากโรงงานไปถึงสามารถใช้งานได้เลยนะครับจะเป็นน็อต3ตัวน็อตข้าง2ตัวแล้วก็น็อตล่างตัวนึง